มาซื้อของแต่งบ้านกันค่ะรอบนี้มาอีเกียคอลเลกชันใหม่น่ารักมาก
บอกก่อนว่าแบบมาแบบไม่มีอะไรในใจเลยเน้น feeling อันไหนถูกชะตาถูกใจก็กลับบ้านไปด้วยกันเริ่มที่โซฟานี้ทุกคนสีเขียวเหนียวซับปะคือ aesthetic สุดๆแล้วนั่งลงไปคือนั่งสบายอะทุกคนเพิ่มกิมมิคให้ห้องได้เลยอะถูก
เอว่าแต่สิ่งนี้เรียกว่าโซฟาหรือเก้าอี้นะทุกคน
อะไปกันต่อหลังจากนั้นก็คือแจกันกับดอกไม้คือบอกเลยว่าใช่10 10 match กับชุดเข้ากับชุดอะไปด้วยกัน
และเตียงนี้กับภาพแต่โอ้โห
ทุกอย่างคือเข้ามากไปอยากได้หมอนมาเอาไปอยู่โซฟานะใช่เลยการตามหาลิ้นชักมาทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
ต่อไปเป็น ฟังไม่ผิด
ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลยประหยัดพื้นที่มีที่เก็บของและ aesthetic
ว้า chef's kiss
เดี๋ยวไว้ EP หน้าแบมจะมาแต่งห้องให้ดูในส่วนของห้องครัวไม่ได้มาซื้ออุปกรณ์ครัวแต่อย่างใดแต่ซื้อที่ไปตกแต่งแขวนอย่างเงี้ยทุกคนอ๋อถูกต้อง
ต่อไป ทุกคนดูคู่สีคือถูกต้องป้าแล้วแก้วหมากอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักแล้วก็มีชามเป็นลาย polka dot โอ้โหถูกใจโดนจิต
เอาจริงแต่งห้องครั้งนี้แอบตื่นเต้นอยู่นะถ้าใครอยากรู้ว่าห้องมันเป็นยังไงสามารถดูคลิปก่อนหน้าได้ว่าอีเกียคอนเนี้ยคือเน้นความสีสันใครบ้านเรียบๆและอยากเพิ่มสีสันให้ห้องนะทุกคนต้องมาตาม
รู้สึก คือน่ารักยันชุดคลุมอาบน้ำมาทุกคนคอนี้คือสุดขอบโค้งคำน้ำ
จริง และนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น
EP หน้าแต่งห้องเจอเลยกด follow แบมไว้แล้วไปด้วยกันค่ะ